อ่ะสวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาซ่อมบอร์ดจีนตัวนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะซ่อมเนี่ยเห็นไหม นะครับ ค่อนข้างที่จะสกปรกนะครับ ฝุ่นเยอะมากนะครับ ถ้า จะซ่อมอย่างเงี้ยมันก็แลดูไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ คลิปนี้นะครับก็เลยจะเป็นการพาเจ้าตัวเนี้ยบอร์ดจีนตัวเนี้ยเดี๋ยวจะพาไปอาบน้ำกันนะครับทำความสะอาดให้ไม่เอี่ยมอ่องซะก่อนนะครับ ค่อยทำการซ่อมกันนะครับอิเล็กทรอนิกส์นะครับไม่ว่าจะเป็นบอร์ดอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเราไม่มีไฟเลี้ยง หรือยังไม่ได้จ่ายไฟเลี้ยงเนี่ยไม่มีไฟค้างในระบบ เรามันมันสามารถโดนน้ำได้ไม่เป็นไรล้างทำล้างทำความสะอาดได้เลยนะครับ แต่ต้องมั่นใจนะเนี่ยคาปาตัวเก็บประจุพวกนี้นะครับ ก่อนที่จะไปล้างทำความสะอาดต้องเคลียร์ไฟออกจากอ่าคาปาออกให้หมดเลยนะครับ ต้อง discharge ออกให้หมดอย่าให้เหลือแม้แต่โวลต์เดียวนะครับ มันอาจจะทำความเสียหาย ต่อบอร์ดเราได้นะครับ เคลียร์ไฟออกให้หมด แล้วก็นำไปจุ่มน้ำล้างทำความสะอาดได้เลยนะครับ อ่ะทีนี้ก็ใส่น้ำยาทำความสะอาด นี่ นะครับ นี่ขีดไปแบบนี้เลยไม่ต้องกลัวพังนะครับ อิเล็กทรอนิกส์ถ้ามันยังไม่มีไฟเลี้ยงมันก็ไม่เป็นไรนะครับ หมดแล้ว นี่คือน้ำยาที่ใช้ล้างบอร์ดนะครับ ตัวนี้ใช้ดีไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ด้วยนะตัวนี้ นะเข้าได้แล้วนะครับสปอนเซอร์ใช้หลายทีแล้วตัวนี้ อ่ะโอเค เนี่ยเราก็รอสักพักหนึ่งไม่ต้องขัดก็ได้นะครับเราไม่ต้องขัดก็ได้เดี๋ยวใช้น้ำฉีดออกนะครับ นะครับ เมื่อเราแช่น้ำยาไว้สักพักเราก็จะมาฉีดน้ำล้างออกเลย นะครับ นะ อ่าถ้าใครมีพวกเครื่องฉีดแรงดันสูงเนี่ยก็จะดีหน่อย นะครับ แต่รอบนี้ผมไม่ได้ใช้นะ ใช้สายยางฉีดธรรมดาก็น่าจะออกนะ ไม่ได้สกปรกมาก โอเค ขั้นตอนก็มีแค่นี้นะครับ นี่ไม่ได้มีอะไรก็แค่จับมาล้างน้ำให้มันสะอาดหู สะอาดตาจะได้ดูน่าซ่อมหน่อยนะครับ ที่เหลือนะครับก็เอาไปเป่าลมให้แห้งให้หมาดนะครับ แล้วก็ไปตากแดดให้แห้งสนิทนะครับ ก็เป็นอันจบพิธีใช้งานได้นะครับนะ โอเค อย่างน้อยก็สะอาดขึ้นพอสมควรเลยนะครับ